ประโยคที่ว่าไปไหนก็ได้ของเพื่อนในวัยเด็กทำให้อลินดาคิดอยู่นานว่าจะพาหล่อนไปที่ใด ระหว่างห้างสรรพสินค้าหรือสวนสาธารณะ แต่บทสนทนาที่คุยกันทำให้นึกเอะใจว่า เหตุใดเพื่อนคนนี้ถึงไม่อยากอยู่บ้านและต้องการหนีออกมาให้พ้นโดยไม่มีแม้แผนรองรับ สถานที่เงียบๆจึงกลายมาเป็นตัวเลือกเร่งด่วน ไอรินพาต้นข้าวมาที่ไหนเนี่ย อธิตาหันมองซ้ายมองขวาขณะที่รถยนต์แล่นเข้ามาภายในย่านการค้าแห่งหนึ่ง แต่อลินดาไม่ได้ตอบคำถาม เธอขับรถมาจอดเทียบหน้าร้านเสื้อผ้าซึ่งมีป้ายชื่อร้านระบุไว้ชัดเจนว่าอลินดา ร้านเสื้อผ้า ใช่ร้านเสื้อผ้าของคุณแม่ไอรินเอง แล้วไอรินพาต้นข้าวมาที่นี่ทำไม เอ้าก็ต้นข้าวบอกเองว่าไปไหนก็ได้ อลินดาแกล้งยอกย้อนใจจริงแล้วเธอแค่อยากหาโอกาสพูดคุยกับอธิตาในพื้นที่ส่วนตัวสักหน่อยจึงนึกถึงห้องทำงานของมารดาขึ้นมา ไอรินมีสังคมบ้างไหมเนี่ยชีวิตมีแค่บ้านกับร้านหรือไง ทำไมพูดแบบนี้ล่ะไม่อยากเข้าไปด้วยกันขนาดนั้นเลย พูดแล้วเหรอว่าไม่อยากเข้าคิดไปเอง อธิตาเอ่ยเพียงแค่นั้นก็ก้าวลงจากรถไปยืนจังก้าอยู่หน้าร้าน ถ้าไม่ติดตรงน้ำเสียงห้วนๆและใบหน้าบึ้งตึงแล้วอลินดาคิดว่าเพื่อนคนนี้ก็ดูตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแต่เจ้าตัวก็ฟอร์มเยอะเหลือเกิน อีกหนึ่งชั่วโมงร้านเสื้อผ้าอลินดาก็จะได้เวลาปิดให้บริการแล้ว ขณะนี้จึงมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการแค่ประปราย แต่พนักงานทั้งสามก็ไม่ได้ว่างเสียทีเดียวเพราะยังมีคำสั่งซื้อจากทางออนไลน์เข้ามาเรื่อยๆน้องไอรินทำไมถึงกลับมาที่นี่อีกล่ะคะ เพียงขวัญหันมาเห็นนลินดาก่อน หล่อนลุกขึ้นมาต้อนรับด้วยความงุนงงที่อยู่ๆเธอก็กลับเข้ามาที่ร้านอีกรอบแถมยังมีแขกที่ไม่คุ้นตาเดินเคียงคู่มาด้วย ไอรินแค่อยากพาเพื่อนมาดูร้านนะคะแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักด้วยอลินดาเรียกปิงปองและมัดหมี่ที่กำลังง่วนอยู่กับงานของตัวเองให้มาร่วมวงสนทนาด้วย เธอแนะนำกับทุกคนว่าอธิตาคือเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กและเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ พี่ต้นข้าวเป็นดาราเหรอคะ ปิงปองเผยนิสัยอยากรู้อยากเห็นออกมาอย่างไม่เกรงใจ แต่ก็นับว่ายังมีมารยาทอยู่บ้างเพราะเจ้าตัวใช้ถ้อยคำสุภาพไม่ใช่คอยเหน็บแนมเหมือนเวลาที่พูดถึงเจ้าของร้านกาแฟข้างๆพี่ไม่ใช่ดาราหรอกค่ะแต่ว่าพี่ดูมีแววเหรอคะ มีแววแบบสุดๆเลยค่ะ พี่ต้นข้าวบุคลิกไม่เหมือนคนทั่วไปเลย ออร่าฟุ้งมาก แบบนี้พี่ต้องเก็บเงินมาเลี้ยงขนมน้องปิงปองแล้วล่ะค่ะ อธิตาหัวเราะเขินๆ เพราะหลังจากที่ปิงปองตั้งคำถามว่าเธอเป็นคนดังใช่หรือไม่ ลูกค้าที่อยู่ในร้านก็พากันลอบมองมาบ่อยๆ เหมือนความสนใจใคร่รู้ถูกกระตุ้นตามไปด้วย โอ๊ย วันไหนคะพี่ต้นข้าว ปิงจะล้างท้องรอเลย ตายจริง พี่จะหมดตัวไหมคะเนี่ย เพิ่งกลับมาอยู่ไทยแค่สองวันเอง ยังหางานทำไม่ได้เลยนะ เสียงหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ดังตามมาหลังจากที่พูดประโยคนั้นจบ อธิตาใช้น้ำเสียงนุ่มนวล และมีจังหวะการพูดที่น่าฟัง ยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่พยายามเข้าหามาตลอดสองวันนี้ จึงได้คำตอบที่แน่ชัด ว่าท่าทีฟัดเฟียด เอาแต่ใจ และโมโหอยู่ตลอดเวลานั้น อธิตาปฏิบัติกับเธอแค่คนเดียว ไอรินจะพาต้นข้าวเข้าไปคุยในห้องทำงานคุณแม่นะคะ จะได้ไม่รบกวนลูกค้าคนอื่นๆ แต่จะออกมาก่อนถึงเวลาปิดร้าน ยังไงวันหลังถ้าต้นข้าวแวะมาที่นี่อีก ไอรินอยากให้ทุกคนต้อนรับต้นข้าว เหมือนกับที่ต้อนรับไอรินนะคะ ได้ค่ะ ถ้าน้องต้นข้าวแวะมา พวกพี่จะดูแลอย่างดีเลยค่ะ เพียงขวัญอาวุโสที่สุด จึงเป็นคนรับปากแทนน้องๆ ที่จริงเรื่องนี้ไม่น่าห่วง เพราะคนที่ควบคุมได้ยาก และพูดไม่รู้ฟังอย่างปิงปอง ดูจะถูกใจเพื่อนสนิทของอลินดาเหลือเกิน หากเจ้าเด็กนี่ไฟเขียวแล้ว ต่อให้อธิตาจะแวะเวียนมาบ่อยๆ ก็คงไม่มีปัญหาเหมือนเจ้าของร้านกาแฟข้างๆแน่ อลินดายุติบทสนทนากับพนักงานไว้แค่นั้น และพาอธิตาเข้าไปนั่งเล่นในห้องทำงานของมารดา ตั้งใจว่าหากมีโอกาสจะลองตะล่อมถามถึงเหตุผลที่เจ้าหล่อนไม่อยากอยู่บ้าน รวมถึงความสัมพันธ์กับการัน ที่ดูไปแล้วเหมือนมีความบาดหมางปกคลุมอยู่บางๆ ระหว่างสองพ่อลูกคู่นี้ สรุปคือไอรินพาต้นข้าวมาที่นี่เพื่อให้มานั่งแกล่วเฉยๆ อธิตาลงนั่งที่โซฟาตัวยาว ใบหน้ายิ้มแย้ม และน้ำเสียงไพเราะน่าฟัง ถูกโยนทิ้งไว้หลังบานประตูด้านนอก เปล่าสักหน่อย แล้วพาต้นข้าวมาที่นี่ทำไม ไอรินแค่อยากคุยด้วย เรื่อง เรื่องที่ต้นข้าวบอกว่าไม่อยากอยู่บ้าน แล้วก็รีบออกมาทั้งๆที่ไม่รู้เส้นทางไง อลินดาลงนั่งบนโซฟาตัวเดียวกัน เธอชำเลืองสายตามองคนที่นั่งเชิดหน้าแวบหนึ่ง อุตส่าห์คิดว่าความเหินห่างที่เปรียบเสมือนกำแพงหนาๆเบาบางลง ทว่าแท้จริงแล้ว มันยังคงอยู่ ราวกับว่าเพื่อนคนนี้ก่อร่างมันขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆ พูดไปไอรินก็ไม่เข้าใจหรอก ไม่ลองพูดก็ไม่รู้ ไอรินเป็นคนฉลาดนะ บ้าบอสิไม่ว่า อย่างน้อยวันนี้ไอรินก็พาต้นข้าวหนีออกมาจากบ้านได้ละกัน ฮึม อธิตาส่งเสียงในลำคอที่ฟังดูคล้ายเย้ยหยัน แต่หล่อนก็ยอมปรีปากเอ่ยเรื่องของตัวเองออกมา พ่อต้นข้าวมีเมียใหม่ วันนี้นัดกันมากินข้าวที่บ้าน แต่ต้นข้าวไม่อยากเจอ ไม่อยากทำความรู้จัก อลินดาพยักหน้าเข้าใจ ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็คงอึดอัดใช่ไหม แล้วทำไมต้องเข้าให้ได้ ต้นข้าวมีแม่แค่คนเดียวพอแล้ว แต่ไอรินมีแม่สองคนนะ ไอริน อลินดาปากไวไปนิด จึงยอมเอ่ยขอโทษเบาๆ และเปิดโอกาสให้เพื่อนในวัยเด็กเล่าต่อ แต่อธิตาปฏิเสธ โดยอ้างว่าหมดอารมณ์แล้ว แถมยังบ่นอีกยืดยาวว่ามันคนละบริบท จะเอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร เล่นเอาคนที่พูดไม่คิดหน้าหดเหลือสองนิ้ว แต่เพียงครู่เดียวก็กลับมายิ้มแย้มดังเดิม ปกติไอรินจะอยู่จนถึงร้านปิดตอนทุ่มหนึ่ง ไม่ได้กลับเร็วเหมือนอย่างสองวันนี้หรอก ถ้าพ่อต้นข้าวนัดแม่ใหม่มากินข้าวอีก หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ไม่อยากอยู่บ้าน ไอรินอยากให้ต้นข้าวมาที่นี่นะ แล้วทำไมต้องมาที่นี่ด้วย ก็ต้นข้าวบอกเองว่าไม่รู้จักสถานที่อื่นเลย เพราะงั้นถ้าไม่รู้จะไปไหน ก็มาหาไอรินที่นี่สิ อลินดาเสนอทางเลือกให้ โดยหลีกเลี่ยงการถามถึงสาเหตุของความบาดหมาง ระหว่างอธิตาและการันต่อ เพราะเท่าที่ประเมินดูท่าทีของเพื่อนในวัยเด็กตอนนี้แล้ว นอกจากเจ้าตัวจะไม่ยินดีตอบ เผลอๆอาจข่วนหน้าเธอเป็นของแถมด้วยก็ได้ ไม่มาหรอก คราวหลังต้นข้าวเปิดอินเทอร์เน็ตดูเส้นทางเองก็ได้ วันนี้มันแค่ฉุกเฉินเท่านั้นแหละ งั้นก็ตามใจละกัน เอาไว้ถ้าต้นข้าวเปลี่ยนใจอยากมาที่นี่ ไอรินก็ยินดีต้อนรับนะ อลินดายกธงขาว พละกำลังในการต่อกรกับหมีขี้โมโหของเธอลดเหลือเพียงครึ่ง ตั้งแต่ที่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้โชคดี ได้รับความฉุนเฉียวอยู่คนเดียวแล้ว ไม่รู้ว่าโกรธเคืองเรื่องอะไร วันนี้ไอรินไม่ไลฟ์หรือไง หืม อลินดาเลิกคิ้ว ต้นข้าวรู้ด้วยเหรอ ตั้งแต่กลับมาเจอกัน อลินดาไม่เคยปริปากพูดเรื่องของตัวเองเลย แต่เพื่อนในวัยเด็กกลับตั้งคำถามที่ฟังดูเหมือนว่าเจ้าตัวรู้เรื่องของเธอดีอยู่แล้ว แค่เห็นผ่านๆไม่ได้สนใจหรอก ไอรินไลฟ์อาทิตย์ละสองครั้ง แต่วันไหนบ้างก็ขึ้นอยู่กับความสะดวก ถ้ามีงานทำก็อย่ามายืนก่อรั้วบ้านคนอื่น นิสัยไม่ดี ไอรินคิดถึงต้นข้าว อยากเจอ อยากคุยด้วย เมื่อวานก็บอกไปแล้วไง แต่ต้นข้าวไม่อยากเจอ ไม่อยากคุยด้วย เมื่อวานก็บอกไปแล้วเหมือนกัน เอาเถอะ อย่างน้อยคนที่บอกว่าไม่อยากเจอไม่อยากคุย ก็แอบส่องไลฟ์ไอรินอยู่เหมือนกัน พละกำลังในการต่อกรที่หดหายกลับมาฟื้นฟู เมื่อรู้ว่าเพื่อนในวัยเด็กแอบติดตามข่าวสารกันอยู่เงียบๆ แม้อ้างว่าแค่เห็นผ่านตา ไม่ได้สนใจเป็นพิเศษ แต่อย่างน้อยก็ทราบว่าวันนี้เธอไม่ได้ไลฟ์ ปากแข็งแน่ๆ เพียงขวัญมาเคาะประตูห้องในเวลาหนึ่งทุ่มตรง เพื่อแจ้งว่าตนจัดการสิ่งที่ต้องทำก่อนกลับบ้านครบหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ล็อกประตูก็จบหน้าที่ อลินดาจึงชวนเพื่อนในวัยเด็กกลับบ้าน แต่หล่อนก็โอดครวญว่าหากกลับไปตอนนี้ คงต้องพบหน้าผู้หญิงที่สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นแม่ใหม่อยู่ดี และแม้จะไม่ชอบใจที่ต้องพึ่งพาเธอ แต่เจ้าหล่อนก็ยอมเอ่ยปาก ชวนไปทานข้าวต่อเพื่อยื้อเวลา บรรยากาศในร้านอาหาร บังคับให้ใบหน้าบึ้งตึงของอาทิตาเปลี่ยนเป็นเรียบเฉย การแสดงออกต่างๆ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของมารยาทที่ดี เพื่อไม่ให้ลูกค้าท่านอื่นที่เหลือบมาเห็น พลอยทานข้าวไม่อร่อยไปด้วย ซึ่งนั่นถือเป็นโอกาสดีที่อลินดาจะได้พัก หลังจากวิ่งตามอารมณ์แปรปรวนของเพื่อนคนนี้มาตลอดสองวัน หัวข้อสนทนาของพวกเธอระหว่างทานข้าว ไม่มีอะไรหวือหวา อาทิตาบอกแค่ว่าในวันพรุ่งนี้ ตนจะไปสมัครงานที่บริษัทหนึ่ง อลินดาจึงตื้อขอแลกช่องทางติดต่อกับเพื่อนคนนี้ไว้ เพราะคิดว่าหากต่างคนต่างทำงานแล้ว โอกาสเจอกันคงน้อยลงตามไปด้วย เธอไม่อยากให้เกิดความเหินห่างขึ้นอีก เพียงแค่สิบปีเศษ ก็ยากเกินจะสานสัมพันธ์ให้หวนคืนดังเดิมแล้ว อลินดาขับรถมาส่งอธิตาที่บ้าน ในเวลาราวๆสี่ทุ่มเศษ ขณะนี้ไฟภายในบ้านถูกเปิดไว้เพียงสลัวสลัว ซึ่งนั่นคงแปลว่ามื้ออาหารค่ำระหว่างการันและแขกคนพิเศษได้จบลงแล้ว อธิตากลับขึ้นมาบนห้องนอน จัดการทำธุระส่วนตัวจนเรียบร้อย จากนั้นก็ตรวจเช็คเอกสารที่เตรียมไว้สำหรับการสมัครงานในวันพรุ่งนี้อีกรอบ พอแน่ใจว่าไม่มีปัญหา จึงล้มตัวลงนอนบนเตียงเพื่อพักผ่อนเอาแรง แต่เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นขัดจังหวะ ฝันดีนะ ยายแม่หมี่ขี้โมโห อธิตาเปิดดูข้อความจากคนที่เพิ่งรบเร้าขอแลกช่องทางติดต่อจากเธอไป สรรพนามที่อีกฝ่ายใช้เรียก วอนให้โมโหจนคิ้วกระตุก ทว่าเมื่ออ่านซ้ำๆ กลับมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากอย่างช่วยไม่ได้ นั่นปากเหรอไอริน โทษทีนะ แต่ไอรินพิมพ์อะไม่ได้พูด โอเค งั้นบล็อก เดี๋ยว ไอรินขอโทษ แค่อยากบอกฝันดีจริงๆ แล้วก็พรุ่งนี้ขอให้ผลการสมัครงานออกมาดีนะ อืม ไม่บอกฝันดีคืนหรอ ไม่ โทรศัพท์มือถือถูกชาร์จแบตเตอรี่ไว้ข้างหัวเตียง หลังจากที่ใช้มันพูดคุยกับเพื่อนในวัยเด็กอยู่ครู่หนึ่ง อธิตาล้มตัวลงนอนตามเดิม และเผลอหลับไปอย่างง่ายดาย ค่ำคืนนี้ ความโดดเดี่ยวที่เคยก่อกุมหัวใจของเธอเบาบางลง จนไม่จำเป็นต้องข่มตาให้หลับอีก บริษัทนำเข้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านเครื่องสำอางเล็กๆ ซึ่งมีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับย่านการค้า คือบริษัทที่อธิตาเลือกมาสมัครงาน แม้บิดาจะใช้เส้นสายล็อกตำแหน่งสูงๆในบริษัทเดียวกับเขาไว้ให้แล้วก็ตาม แต่เธอตัดสินใจที่จะต่อต้านด้วยการเลือกหางานด้วยตัวเอง การสัมภาษณ์เริ่มต้นขึ้นภายในวันเดียวกัน และอธิตาถูกตอบรับเข้าทำงานอย่างเร่งด่วน ฝ่ายบุคคลพูดอย่างเป็นกันเองว่า ตั้งแต่เปิดบริษัทมา เธอคือผู้สมัครคนแรกที่จบการศึกษาจากต่างประเทศ หรือหากจะพูดในอีกความหมายหนึ่ง คือเธอเป็นเหมือนเพชรเม็ดงามในสายตาพวกเขา จึงไม่อยากปล่อยให้หลุดมือ แต่ในมุมของอธิตาแล้ว เธอก็แค่ปลาตัวหนึ่งที่บังเอิญมาติดเบ็ด และต้องสูญเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิตบางส่วน อุทิศให้กับการเป็นมนุษย์เงินเดือน อธิตาเสร็จธุระที่บริษัทในช่วงใกล้เที่ยง เธอแวะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล และเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มงานในอีกสองวันข้างหน้า เธอศึกษาเส้นทางและการใช้รถโดยสารสาธารณะมาก่อนแล้ว จึงทำให้ภารกิจในวันนี้ราบรื่น และเสร็จสิ้นได้ในเวลาก่อนบ่ายสามโมง พอลังเลว่าควรกลับบ้านไปพักผ่อน หรือจะไปไหนต่อดี คำพูดของเพื่อนในวัยเด็กก็แวบมาเข้าหู ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็มาหาไอรินที่นี่สิ รสชาติของการกลืนน้ำลายตัวเองควรจะกระอักกระอ่วน เพราะออกปากไว้ว่าจะไม่มีทางมาเหยียบร้านเสื้อผ้าของเพื่อนในวัยเด็กอีก แต่พอพาตัวเองมายืนอยู่หน้าร้านจริงๆ กลับไม่ได้รู้สึกแย่ถึงขนาดนั้น พี่ต้นข้าว สวัสดีค่ะ ปิงปองเข้ามาทักทายเป็นคนแรก ส่วนเพียงขวัญและมัดหมี่ส่งยิ้มมาให้แทน เพราะกำลังให้บริการลูกค้าอยู่พอดี พี่ซื้อขนมมาเลี้ยงน้องปิงปองตามที่สัญญาไว้เมื่อวานค่ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ พี่ต้นข้าวสวยแล้วยังใจดีอีก จะไม่ใจดีด้วยได้ยังไงคะ ตั้งแต่กลับมาไทยก็มีปิงปองนี่แหละที่ชมว่าพี่สวยเป็นคนแรก เอ้า พี่ไอรินเขาไม่ได้ชมเหรอคะ ไม่นะคะ อธิตาส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ปิงปองจึงเล่าต่อว่า ที่กับเจ้าของร้านกาแฟข้างๆ อลินดาไม่ได้ปากหนักถึงเพียงนี้ ขนาดเจ้าหล่อนแต่งตัวธรรมดา ก็ยังมีคำว่าสวยหลุดออกมาจากปากได้ง่ายดาย เจ้าของร้านกาแฟข้างๆนี่ใครล่ะคะ อธิตาลองแกล้งถามข้อมูลเพิ่มเติม คุณมุกค่ะ เขาชอบมาอ่อยพี่ไอรินที่ร้านทุกวันเลย สงสัยจะไม่มีการมีงานทำ อ่อย เขาชอบไอรินแบบอยากเป็นแฟนเหรอคะ ปิงปองพยักหน้า แต่เขายังไม่ได้คบกันนะคะ ปิงก็ภาวนาให้พี่ไอรินเขาไม่หลงผิดอยู่ ยายคุณมุกอะไรนั่นไม่เข้าตาเลย พูดจบ ปิงปองก็นึกขึ้นได้ว่าควรไปตามอลินดาให้มาพบเธอ ไม่ใช่พูดพร่ำอยู่อย่างนี้ จึงขอตัวแยกออกไป ไม่นานเพื่อนในวัยเด็กก็เดินออกมาจากห้องทำงาน อธิตาจึงพักเรื่องของมุกตาพาไว้ก่อน ต้นข้าว ดีใจจังที่แวะมา แค่จะมาบอกว่าได้งานแล้ว อันที่จริงสามารถแจ้งข่าวดีนี้แก่อลินดาได้ผ่านเครื่องมือสื่อสาร แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุใดอธิตาถึงอยากบอกมันด้วยตัวเอง ยินดีด้วยนะต้นข้าว แล้วต้นข้าวได้งานทำที่ไหนหรอ ตรงกับที่ตัวเองคาดไว้ไหม ห่างจากที่นี่แค่แปดร้อยเมตร เป็นบริษัทนำเข้าเครื่องสำอางจากต่างประเทศ อธิตาใช้เวลาเลือกบริษัทที่น่าสนใจผ่านอินเทอร์เน็ตตลอดทั้งช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ โดยพิจารณาจากตำแหน่งงาน ค่าตอบแทน และสวัสดิการ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกบริษัทที่อยู่ใกล้ร้านเสื้อผ้าของเพื่อนในวัยเด็กมากที่สุด และทิ้งเงื่อนไขข้ออื่นๆไป เหตุผลคือไม่มี ดีจัง ถ้าเลิกงานแล้วแวะมาเล่นกับไอรินที่นี่ได้นะ หรือไม่ตอนเช้าๆเรามาพร้อมกันก็ได้ เดี๋ยวไอรินเลยไปส่ง น้าเอยกับน้าไนไม่อยู่หรอ หืม อลินดาเลิกคิ้ว คงงงที่อยู่ๆหัวข้อสนทนาก็ถูกเปลี่ยนอย่างกระทันหัน แต่หล่อนก็ตอบคำถาม อยู่ อยู่สิ กำลังจะตามออกมา อืม จะรอสวัสดี อธิตาไม่ได้ตอบรับ หรือปฏิเสธเรื่องที่อลินดาอาสาไปส่งที่บริษัทในช่วงเช้า เพราะไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองอีก เธอยืนรอจนกระทั่งเอริกาและนิชาดาก้าวออกมาจากห้องทำงาน จึงปรี่เข้าไปทักทายผู้ใหญ่ทั้งสอง ใช้เวลารื้อฟื้นความสัมพันธ์แค่ไม่ถึงห้านาที ทั้งเอริกาและนิชาดาก็ได้รับอ้อมกอดจากเพื่อนลูกสาวเป็นของขวัญสำหรับความคิดถึง ทั้งสองบอกว่าอลินดากำลังจะไลฟ์สดขายสินค้าอยู่พอดี จึงชวนให้อธิตานั่งดูอยู่ด้วยกัน แน่นอนว่าไม่มีประโยคปฏิเสธดังออกจากปาก เธออ้างว่าอยากใช้เวลากับผู้ใหญ่ทั้งสองให้มากกว่านี้ เพราะไม่ได้เจอกันนาน ทว่าความจริงกลับใช้สายตาแหลมคมดุจเหยี่ยวของตัวเอง เฝ้ามองเพื่อนในวัยเด็กอยู่หลังกล้องเงียบๆ มีแขกแวะมาหาพี่ไอรินอีกแล้วค่ะ ปิงปองแจ้งกับอลินดาหลังจากที่การไลฟ์ในวันนี้จบลง พลางผายมือไปยังหญิงสาวคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาในร้าน พร้อมกับแก้วกาแฟในมือ อธิตานั่งกอดอกอยู่ที่โซฟาภายในมุมพักผ่อนของพนักงาน จากจุดนี้สามารถมองเห็นเพื่อนในวัยเด็กพูดคุยกับหญิงสาวคนนั้นได้ชัดเจน ที่จริงทั้งคู่ก็ดูเข้ากันได้ดี แต่เธอคิดว่าไม่เหมาะสม ตอนนี้ที่ร้านพี่มีลูกค้าอยู่นิดหน่อย เลยอยู่คุยกับน้องไอรินได้ไม่นาน ยังไงตอนเย็นพี่จะแวะมาหาใหม่นะคะ ค่ะพี่มุก ขอบคุณสำหรับกาแฟด้วยนะคะ ทั้งสองพูดคุยกันอยู่ราวห้านาทีก็แยกย้าย เท่าที่เงี่ยหูฟัง อธิตาเห็นด้วยกับปิงปองเรื่องหนึ่ง คือเจ้าของร้านกาแฟคนนี้ไม่เข้าตาเลยจริงๆ ขอโทษที่ให้รอนานนะต้นข้าว พอดีไอรินคุยกับพี่มุกอยู่เลยช้านิดนึง อลินดาเดินกลับมาหาเธอที่นั่งอยู่ น่าแปลกที่เจ้าตัวไม่แนะนำให้เธอรู้จักกับเจ้าของร้านกาแฟข้างๆคนนั้น คงคิดว่านิสัยห่ามๆ พูดจาแบบขวานผ่าซากอย่างเธอ จะไปสร้างบาดแผลฝังใจให้หล่อนกระมัง ต้นข้าวจะกลับแล้ว อ้าว ทำไมล่ะ ไม่อยากรบกวนเวลาทำงานของคนอื่น พูดเพียงเท่านั้น อธิตาก็ลุกขึ้นยืน เธอไม่สนคำทัดทานของเพื่อนในวัยเด็ก และเดินออกไปจากร้าน พลางชำเลืองมองคาเฟ่ที่อยู่ติดกัน พอเห็นว่าหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ ความไม่ชอบใจก็พลุ่งพล่าน มุกตาภางั้นเหรอ คงต้องจดชื่อไว้เป็นคู่แข่งสินะ